ชิมสักชิ้นหนึ่งนะ อืม นุ่มมาก วันนี้จะมาปอกทุเรียน อันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองใช่ไหม
จ้ะ
สองลูก อันนี้ก็สุกแล้ว
สิ้นเดือนพอดีสิ้นเดือนกรกฎาคม
เดือน สิ้นเดือนกรกฎาคม วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะทุกคน
จะ รอบใหม่จะทำอยู่แล้วทุเรียนรอบใหม่
มันเป็นหลงเนาะอันนี้
หลง
มันหลงมานะทุกคน มีอยู่ประมาณแบบลูกสองลูกนะไม่ได้เยอะ
ก็ก็ของปีปีใหม่นี่กำลังจะเริ่มทำแล้ว
โอ้ ไม่น่าเชื่อว่าเดือนนี้เรายังมีทุเรียนให้กินนะฮะ กลิ่นหอมมาก เฮ้ย เนื้อกำลังพอดีเลย ดูดิ
ปอกแค่ซีกเดียวก่อนนะเดี๋ยวกินไม่หมด
มีใคร ซื้อทุเรียนช่วงเดือนนี้มั้งมีมีมั้งไหม
อืมยังมีขายอยู่ทุเรียนใต้ยังอยู่
ราคาเท่าไหร่นะ ไม่รู้
อืมแพงอยู่นะ
ยังแพงอยู่เหรอ
แพงอยู่หลายตังค์เหมือนกัน
แต่ช่วงนี้มันก็น่าจะหายากขึ้นนะหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันที่ใต้อาจจะเยอะก็ได้นะ ผมก็ไม่แน่ใจ โอ้ยแต่มันน่ากินมากเลยฮะ โอ้ เหลืองกำลังดี กลิ่นก็หอมกำลังดี
นะ
เนื้อก็นิ่มกำลังดี ลูกนี้น่าจะอร่อย หมอนทองนี่ก็ ปอกแบบไม่ใช้ถุงมือก็ได้อยู่นะ
มันแก่จัด
มันแก่จัดหนามมันไม่ได้แบบแหลมมาก วันก่อนนี่ปอกกระดุมหนามแหลมมาก โอ้ เดี๋ยวดูความหนาของเปลือกนะ หลายคนก็บอกเฮ้ยเปลือกหนาจังเลย ก็ตามแบบในคลิปเลยครับ
ตอนนี้ก็ไม่หนาไม่หนามาก
ดูนะ ห้าหรือหกเนี่ย ห้า ห้า มีอีกป่ะตรงนี้
ไม่มีแล้ว
ไม่น่ามีแล้วเนาะ
มีของนี่นะสองอันนี้
หนึ่ง สอง อันนี้ภูเดียวกัน สาม สี่ ห้า โอ้โห ห้าภูเลย เดี๋ยวเราไปใส่จานกัน เดี๋ยวนี้เราใช้จานธรรมดาใส่แล้วกันนะ ไม่เป็นไร จะได้คอกได้ เพราะน่าจะกินไม่หมดวันเดียว ภูเต็มหมดเลยเนาะอันนี้
อืม ไม่ทุกคน
เป็นจานกินข้าวก็เป็นจานใหญ่นะ มันไม่ใช่จานเล็กนะเนี่ย อันนี้มันสุกได้ที่กำลังพอดีเลยเนาะตอนตัดมานี่ไว้กี่วันละ
อืม ก็ หลายวันอยู่เหมือนกันนะ
สี่แล้วก็อันนั้นพูที่ห้า เมื่อกี้แม่ปอกอันนี้ง่ายเนาะ เพราะดูแม่ปอกแป๊บเดียวเอง
มันแก่แล้วมันแต่ถ้ามันแก่แล้วเนื้อแก่
แต่อันนี้มันแก่แบบปล่อยให้สุกด้วย
ถ้าเนื้อแก่แล้วปล่อยให้สุกมันก็จะมันจะ
ปอกง่าย
มันจะปอกง่าย ไม่เหมือนอย่างบางทีเนื้อมันอ่อนนะแล้วถ้าเราไปบ่มเนื้อไม่แก่จัดเนี้ยแล้วเราไปบ่มก็จะ
ทั้งกลิ่นทั้งอะไรมีความรู้สึกลูกนี้พอดีมากเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองมาชิมลูกที่แกะเลยนะฮะ อันนี้ ชิมสักชิ้นหนึ่งนะ อืม นุ่มมาก แม่ลูกนี้อร่อยมาก อืม นุ่มกำลังพอดีเลยอ่ะ ขอกินอีกสักหนึ่งแล้วกันนะ อืม ชิ้นเล็กกินชิ้นเล็กพอ อืมดูเห็นไหม มองไม่เห็นใช่ไหม จะแดม อืม ฟินมากทุกคนนี่คือ ปลายเดือนกรกฎาคมนะครับ วันที่สามสิบเอ็ดเลยที่ถ่ายคลิป เดี๋ยวมีทุเรียนกินอยู่เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ